ตัวละคร Glamrock Bonnie มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกนำไปทดลองเป็นหุ่น animatronic ตัวแรกในห้าง Mega Pizzaplex ครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Awesome ที วี เช่นเคย แล้ววันนี้เราจะมาวิเคราะห์ในส่วนของเจ้าตัวละครอย่าง Glamrock Bonnie ถึงแม้ว่า Glamrock Bonnie จะไม่ได้โผล่มาในเกมเลยนะครับ แต่ว่าเจ้าหุ่นตัวนี้ก็มีการเปิดเผยผ่านรูปภาพ แล้วก็มีลานโบว์ลิ่งของเจ้าบอนนี่เองด้วยนะครับ แล้วก็มีเบาะแสต่างๆที่เขาได้ทิ้งข้อความเอาไว้ให้เรานั้นต้องมาสืบหากันว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ต้องมาเล่าก่อนว่าเจ้าตัวละครอย่างบอนนี่เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เคยอยู่ในวงดนตรีของ Freddy Fazbear ก่อนที่จะมีเจ้าตัว Monty อีกนะครับโดย Glamrock Freddy ก็คุยกับ Gregory ว่าในตอนนี้นะครับห้างสรรพสินค้า Mega Pizzaplex เนี่ยไม่มีหุ่นกระต่ายอีกต่อไปแล้วนะครับ เฟรดดี้ได้พูดกับ Gregory ว่า เขานั้นคิดถึงเจ้าบอนนี่มากๆ เพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นมาที่ลานโบว์ลิ่งของบอนนี่เลยนะครับ เหมือนกับว่าเจ้าเฟรดดี้นะครับจะรู้ว่าบอนนี่เนี่ยได้หายตัวไปตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีรูปภาพของ Glamrock Bonnie อยู่รอบๆโซนของห้างสรรพสินค้านี้นะครับ คำถามก็คือว่าเจ้าบอนนี่ไปไหนครับ อย่างที่เราได้รู้เบาะแสกันในคลิปที่ผ่านมาครับ นั่นก็คือว่าได้เดินออกมาจากห้องในช่วงกลางดึกนะครับ แล้วก็เดินไปที่ Monty กอล์ฟโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ หลังจากนั้นก็มีเอกสารที่เปิดเผยว่าเจ้าตัวบอนนี่เนี่ยได้หยุดการใช้งานนะครับ แล้วก็ได้นำเอาเจ้าตัว Monty มาใช้แทนมันนั่นเอง และก็มาเป็นในฐานะของ ผู้เล่นเบสนะครับ ให้กับวง Freddy Fazbear แทนเจ้าตัวบอนนี่นั่นเอง แล้วก็ข้อความสุดท้ายของพนักงาน Mega Pizzaplex นะครับ ก็เหมือนกับว่าจะมีการรื้อภาพของ Glamrock Bonnie แล้วก็ในขณะเดียวกันเด็กๆก็ถามว่าตอนนี้บอนนี่นั้นได้หายตัวไปไหนแล้วนะครับ ซึ่งทางฝ่ายบริหารนะครับก็กำลังจะเปลี่ยนลานโบว์ลิ่งของบอนนี่ด้วยครับ นั่นคือสาเหตุสุดท้ายครับที่เราได้รู้ว่าเจ้าบอนนี่นั้นได้หายตัวไป และดูเหมือนว่าบริษัท Fazbear Entertainment นั้นกำลังจะปิดข่าวเงียบเรื่องของเจ้าตัว Glamrock Bonnie ว่ามันได้ถูกเลิกใช้งานไปแล้วนั่นเองนะครับ ทำให้เกิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาว่าแวนนี่ที่ถูกครอบงำโดยตัวละครอย่าง Glitchtrap ที่มีร่างวิญญาณของวิลเลียม อัฟตันนั้นเนี่ยได้แฮ็กระบบของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนั่นเอง ซึ่งในคลิปวิดีโอของการสรุปในเรื่องของเกม Five Nights at Freddy's เราก็จะรู้ถึงพฤติกรรมของวิลเลียม อัฟตันว่าเขาเป็นคนที่สร้างหุ่นยนต์ animatronic ขึ้นมาได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขานั้นเนี่ยรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า Remnant หรือว่าวิญญาณของเด็กที่ฆ่าตายไป แล้วจะเกิดเป็น Remnant ขึ้นมา และทำให้เขาเนี่ยสามารถใช้สิ่งนี้นะครับในการชุบชีวิตตัวเองกลับขึ้นมาได้ หรือว่าทำให้ตัวนั้นกลายเป็นอมตะขึ้นมาได้นั่นเองซึ่งการแฮกระบบเนี่ยถ้าสมมติว่าบริษัท Fazbear Entertainment ได้รู้ว่าแวนนี่แฮกระบบในตอนนั้นเลยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าแวนนี่นั้นเนี่ยได้แฮกระบบแบบที่ตัวเองเนี่ยไม่ชัวร์ว่ามันจะสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ อาจจะทำให้ Fazbear Entertainment เนี่ยอาจจะตีข้อมูลกลับนะครับ แล้วก็จะล็อกตัวละคร Glitchtrap เอาไว้ในเครื่องเกมนั้นตลอดไปได้นะครับทำให้ตัวละครอย่าง Glitchtrap นั้นเนี่ยตัดสินใจว่าจะต้องทดลองบางสิ่งบางอย่างก่อน เพราะว่าตัวละคร Glitchtrap เนี่ยมีพฤติกรรมของวิลเลียม อาฟตันที่จะต้องทดลองหุ่น Animatronics ก่อนที่จะนำไปใช้งานนั่นเอง แต่ดูเหมือนว่านี่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเกิดการสร้างไวรัสที่มีชื่อว่าไวรัส Glitchtrap ขึ้นมาครับ เจ้าไวรัสตัวนี้นะครับมันอาจจะทำให้เจ้าหุ่น Animatronic เนี่ยเกิดอาการค่อยๆสับสนไปเรื่อยๆครับ เราก็จะเห็นพฤติกรรมของเจ้า chica มักจะหิวแล้วก็ไปคุ้ยขยะแล้วก็หาพิซซ่าอยู่ตลอดเวลา ส่วนเจ้า Monty ก็จะมีอารมณ์โมโหแล้วก็โหรุนแรงด้วย ส่วนเจ้าร็อกซี่เนี่ยก็จะชมตัวเองแล้วก็จะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ ซึ่งกระบวนการเปลี่ยนพฤติกรรมที่ทำให้หุ่นพวกนี้เนี่ยมันมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ มันก็มีเหตุผลมาจากเทปวิดีโอที่เวเนซ่าเคยสัมภาษณ์กับนักจิตแพทย์นะครับว่า หุ่นทุกตัวที่อยู่ในห้างเมกาพิกซาเพกเนี่ยดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนบุคลิกไปหลังจากที่แวนนี่หรือว่าเวเนซ่าได้แฮกระบบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมของพวกมันให้กลายเป็นหุ่นที่น่ากลัวขึ้นมา
I got another message from the techs at the Pizzaplex. I'm afraid it's about you again. The techs have been struggling to fix some serious glitches with the robots. I'm not sure what exactly is wrong, except that it's making the robots more eerie than entertaining. You like that? Eerie instead of entertaining? Thanks, but it's really not that funny. Apparently, the glitch extended beyond the robots. It went system-wide. It began infecting all the machines, and when the tech
เป็นไปได้ยากมากครับ ถ้าแวนนี่จะทดลองเอาหุ่นทุกตัวในห้างมาลองเป็นครั้งแรกนะครับ ทำให้ตัวละครอย่าง Glamrock Bonnie ได้หายตัวไปที่ Monty กอล์ฟอย่างไม่ทราบสาเหตุนะครับ นั่นอาจจะเป็นไปได้ว่า เวเนซ่านำหุ่นตัวนี้มาทดลอง หรืออย่างแย่ที่สุดนะครับ นั่นก็คือตัวละครอย่างเจ้าบอนนี่เป็นชิ้นส่วนที่เหมือนกับหุ่นกระต่ายนะครับ ซึ่งหุ่นกระต่ายเนี่ยมีแค่ตัวละครเบิร์นแท็บเท่านั้นที่มีความเป็นไปได้สูงว่าจะถูกนำไปซ่อมแซมนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าหลังจากในภาคที่ หก ของเกม Five Nights at Freddy's Springtrap จะมีแขนอยู่แค่ข้างเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งจะขาดไป แต่ว่าในภาคนี้มีการอัปเกรดนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้ดูเหมือนว่าจะมีร่างกายที่สมบูรณ์ขึ้น แล้วก็มีกรงเล็บคล้ายๆกับ Monty ด้วยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าตัวละครอย่างบอนนี่เนี่ยอาจจะถูกนำมาทดลองในการที่จะควบคุมหุ่น Animatronics ตัวอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นเบาะแสต่างๆที่อยู่ในห้างนะครับ ผมคิดว่าไอ้หุ่นที่ถูกทำลายไปในห้างเนี่ยก่อนที่เกเกอรี่จะมาเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการทดลองของแวนนี่เองนะครับที่ทำการซ่อมบำรุงแล้วก็ทดลองหุ่นพวกนั้นนะครับ โดยเฉพาะเราจะเห็นพวก หุ่นที่เป็นหุ่นทำความสะอาดเนี่ยถูกทำลายไปเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าแวนนี่เนี่ยต้องทดลองแฮกระบบก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแฮกขึ้นมาแล้วผิดพลาดเนี่ยก็อาจจะถูกบริษัท Fazbear นั้นจับได้นั่นเองนะครับ แล้วทำให้ Glitchtrap อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ในอนาคตนั่นเองนะฮะ นี่ก็เป็นในส่วนของทฤษฎีนะครับที่คิดว่าสาเหตุที่ทำให้บอนนี่นั้นได้หายตัวไป เกิดจากตัวละครอย่างเจ้า Monty นะครับอาจจะทำลายหุ่นตัวนี้ทิ้ง หรือว่าอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือว่าถูกจับไปทดลองที่อยู่ทางใต้ดินของห้าง Mega Pizzaplex นั่นเองนะครับ แล้วก็นำไปทดลองว่าสามารถควบคุมหุ่น animatronic ที่เป็นประเภทของวงดนตรีของซีรีส์ Glamrock เนี่ยสามารถถูกแฮกระบบได้หรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีนี้มากกว่านะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะแหวกแนวเกินเลย ก็คือว่าบริษัท Fazbear Entertainment อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของตัวละครอย่าง Glamrock Bonnie ก็ได้ ผมก็ยังคงสงสัยเหมือนกันว่าทำไมบริษัท Fazbear Entertainment ยังคงทำการทับที่ของร้าน Mega Pizzaplex นะครับ ให้ทับที่ของร้านเก่าอย่าง Fazbear Pizza Place ในภาคที่ หก นั่นเองนะฮะ ผมคิดว่านี่ก็จะเป็นคำถามที่ยังคงคาใจกันอยู่ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน part หน้าละกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังคงสงสัยส่วนของเนื้อเรื่องของเกมนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม หรือว่าถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้เขาก็สามารถกดไลค์กดติดตามได้เหมือนกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ